ทุกคนเคยโดนฝั่งตรงข้ามยั่วจนโมเมนตัมเกมเสีย แบบเกมนี้ไหมครับ
Spikes down.
มุด ออฟ มันเป็นไปได้ไหมวะเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง
Welcome to my domain.
และเกมนี้จะจบลงยังไง ไปรับชมกัน อยากไปเดินป่าอ่ะทีม
ไปดิแต่ปะผมเพิ่งฟัง The Ghost มาคืนป่าปิดอ่ะแล้วผมแบบไอเชฟต้องพวกเราอ่ะ เดี๋ยวก่อนเข้าป่าเดี๋ยวให้ไอทีมแบบเยี่ยวใส่ต้นไม้ก่อนเข้าป่า เอาพอเดินเดินเดินแบบลึกเข้าไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวคุณแบบคุณทักนู่นทักนี่เอ้ยได้ยินเสียงไหมได้กลิ่นไหมเนี่ยคุณทัก
บทกูไม่แบบตายตัวแรกอะ
มันมึงโคตรหยามอ่ะ
ไปแล้วเดี๋ยวผมเป็นในนั่นเด็กแบกของ
นั่นไงกู
เดินตามหลังพวกคุณ
มาแล้ว
มึงรอดคนเดียวเลย
เออพี่กำลังจะบอกเลยแล้วกำลังพี่กำลังจะถามเลยมันพูดที่มันพูดมาคือมันไม่มีมันเลยนะ
เดี๋ยวให้คนเอาไปนี่ไว้ไอ้ผู้แบบว่าผู้ชำนาญทางอะ
เหมือนในเนี้ย ไอ้ที่หยดอะที่มันตายก่อน
Placing alarm bot.
ไอ้ที่มันเดินตัดหน้ากล้องอะ
Placing swarm grenade.
หมอเสงหมอเสง
Found them. Swarm grenade out.
อย่างไรได้ตัวอย่างไรได้ตัว อื้อหือไม่ตายเนี่ยนะ เหี้ย บ้านเราตัวหนึ่งนะ
Last player standing.
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้กลับ บีมันเดิมเลยมึง
Found them. Swarm grenade out.
ที่ไม่ติดจริงป่ะ
นี่ไงมอสมันมีไอ้นั่นอยู่นะ Vandal มันตรงศพกูอะมันออกประเภทเลย
Reloading. Go get him.
แบมอุ้ย
Satchel out. Satchel out.
One enemy remaining.
เห็ดสวย
มันจะทำเสามาทำไมวะห้องนั้นอาคารข้างบนน่ะ
เออใช่ไหม
แต่ถ้าเดินป่าอยากไปเดินป่าภาคใต้อะ
เพราะว่า
Bot coming back.
เพราะว่างูมันตัวใหญ่แบบใหญ่เท่าแขนอะ คือถ้าแบบเรานอนอยู่แล้วแบบงูเดินผ่านเราดิ
มันเดินนะ
มันจะฟิน
คืองูมันเดินนะนะเฉยคือแค่แม่งตัวใหญ่ก็กูกลัวแล้วอะแม่งเดินอีกนะ น่ากลัวที่ผ่านเลยวะ
โอเมนขึ้นมาแล้ว
One enemy remaining.
โอเค
A.
โอ้สวยครับ เก่งมากเขาแคท
ผีปูเหรอ
แม่ง งงๆว่ะ
Placing sentry.
ผีแม่งหลอกครับอย่างนี้แม่งน่าหงุดหงิดนะ แล้วฉันผิดอะไรอ่ะ
ผีที่จูผีแบบ ผีอยากได้อะไรสักอย่าง
Destroyed.
โอ้โหไม่โดน สวยมาก
One enemy remaining.
Three for me. Grenade! Here comes the party!
โอ้โห ไม่จะจ่อตายด้วยเลย
Remember, your weapon is only a tool.
ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใคร ผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกม ร้านเติมเกมบริการถูก รวดเร็วปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆ ไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ
I know exactly where you are.
Spike planted.
โอ้โห อยู่นี่ นี่ มาไม่ทัน
Go ahead. Stand your ground.
Initiated. One down.
One enemy remaining.
Caught one.
จับได้มึง
โดนหนึ่งตัว
ตับไป เอ้ยไม่ใช่มอส เออ ทรมานเนี่ย สวยเฮ้ยงอว่ะ
สวย
สวยครับ
ไม่หมดนะ
ครับ
โอ้โห ยิงไปโดนตัวสามตัว
Spikes down.
อุ๊ย อ๋อ มันเป็นไปได้ไหมวะเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง ปลาเนี่ย
Come to my domain
จะทางตะเลดดิ
อะไรแล้ววะทุยเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> ข้อความที่มันพิมพ์มาไง
คุณล็อกตรงนี้ให้ผมได้ปะเดี๋ยวผมไปพีกยิง
ได้ มันอยู่ในรูมันนะรูนู้นแหละ
ได้
รูเยอะนี่
30 seconds left.
โอเคเห็นละเห็นละ
บินหัว
มันปล่อยนี่ไหม ปล่อยปู
ได้เลย
เนี่ยเวลาไม่ทันนะ
10 seconds left.
มันหิว
ห้า
โจ102ด้วยโดนวีสแปม
ได้ป่ะคุณเนาะไม่ทันว่ะ
เออ
สวยแล้วเปลี่ยนปืนได้ปะ
ไม่ได้
โอ้โหไม่โดน โอ้โห127ไม่ จึงติดกำแพง
Last player.
เฮ้ยมันตามตูดมา อือหืออันนี้เตอร์ Thanks for assist.
Power's out.
โอ้ยเหี้ยกระโดดยิงเข้าหัว
Last player standing.
โอ้โห 80เตอร์
Spike down A. 30 seconds left.
มา
I know exactly where you are.
One enemy remaining.
ต้อง โอ้ยเก่งมาก
สวย
เก่งมาก สุดยอดสุดยอด
Here. Satchel out. Reloading. Bomb buddy out.
Go ahead. Stand your ground.
เย้ไม่รอดหรอก
Last player standing.
โอ้ยอันตีสวย
Spike down B. Long.
อืม เอ้ย
Last player standing. Flawless.
เดี๋ยวที่เพื่อน รักเคนะรักเค รักเคเด็ก ครับ
Is everyone's tech still working? Double check it, please.
Where is everyone hiding?
มา ไอเชี่ยเฮ้ยหัวเลย
Spike down mid. Last player standing.
เม้นคุณแอมไม่ขึ้นหรอ
One enemy remaining.
อุ้ยสวยมาก
Three for me. Grenade! I have the spike.
30 seconds left.
แบบเพราะคำมันก็แบบไม่ใช่คำอะไร
Spike planted.
ผิดแปลกเลย
My ult's ready.
Here comes the party!
โอ้มาหัวด้วยเสร็จ สวยเพื่อสวย
Match point.
เออมันเด้มันเด้
Reloading. Placing alarm bot. Blocking sight. Placing swarm grenade. Reloading. Swarm grenade out.
30 seconds left. One enemy remaining.
Joke's over! You're dead!
Spike down B.
That's bogey kill.
Attackers win.
เฮ้ย
อะไรคือยังเจเมื่อกี้ อะไรคือยังเจ
กูจะพิมพ์คำว่าโง่กูสับกดเปลี่ยนภาษาแล้วกูอย่างรีบอ่ะ ยังเจ ใครพิมพ์ยัง
นี่ตัวพิมพ์อะไรด้วย ฮัมเบอร์ ฮัมเบอร์เก้ง
รีบรีบรีบอ่ะ ตั้งหน้าตั้งตาจัด ยังไม่
เดเตอร์พิมพ์ มาเหือระเก้ง